ถอนเกียร์ปะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องหมอตาลรถไถซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ วันนี้มีคนขับรถให้แล้ว นี่เป็นไงครับ แจ๋วแจ๋วไปเรื่อยๆแล้วช้าๆไม่ต้องรีบ
โอเค
กล้องอาจจะสั่นนะเด้อพี่น้อง ผมโทรศัพท์โหลครับ แล้วก็คนขับแรงนิดหนึ่ง
โอ้ยพี่ทำไมคาดมันสูงจังเลย
สูงช่างมันไปเลยเดี๋ยวตั้งให้ นี่เด้อพี่น้อง เป็นไงครับ พึ่งพาได้อยู่ พึ่งพาได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมซื้อคันหนึ่งมาขับเอง แล้วคันนี้จะให้
เดี๋ยวไหนวะ
คุณนายขับไปอีกนู่นตรงตรงจักรยานจอดครับ จะรอจะรอหน่อย เหยียบคันเลยปลดเกียร์บ้างเลย รอบมันเร็วเลี้ยวก่อนค่อยใส่เกียร์ก็ได้ มันไหลแรงอยู่ เบรกดีๆเด้อ อ่า นั่นแหละ ไปเรื่อยๆ ใส่เกียร์สามเลยเนี่ย ไป
เอายัง
โอเค ปล่อยเลย เดี๋ยวตั้งครั้งให้
โอ้มันสูงมากกูปวดขาจนอ่ะ
ไม่สูงดอกแค่นี้ เป็นไงครับพี่น้อง คอมเมนต์หน่อยเด้อ อยากให้ดูนะ มองอย่ามองเกียร์สิ มองทางนู่นน่ะ เดี๋ยวรถเหยียบรถเขา รถเราใหญ่ด้วย อ่ะเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เลย ใส่เกียร์สี่ ปล่อยกันบ้างก่อน แล้วค่อยดันไปหน้า อ่ะปล่อยแล้วดันไป นั่นแหละ เดี๋ยว เป็นงานอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาวิ่ง พรุ่งนี้จะพาแบกดิน แต่จะแอบซุ่มนะ ไม่ให้ใครเห็นหรอก จะถ่ายคนเดียว
ทำเป็นรถตัวเองคนอื่นมองไม่เห็น
เห็นก็ช่างเถอะ ก็แอบไง แอบทำไง ปั้นครับ เด็กปั้น ปั้นกับมือครับ เนี่ย ปั้นไปก่อน เดี๋ยวก็เป็น ขับแค่เที่ยวสองเที่ยวก็รู้แล้วนี่ แค่นี้คนมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ ขับรถเป็นแล้ว ก็แค่ลองบรรทุกดู ลองไปดำดู
หมาเยอะมาก
ไปช้าๆไปเลย ไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวก็ไม่เป็น <laughs> มีคนมองครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ มันสั่นเด้อพี่น้องเนี่ยอย่าว่ากันเด้อ มือผมไม่นิ่งด้วยแหละ ผมเติมพลังมาเยอะ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์หรอกไปเรื่อย มันได้อยู่รอบอ่ะนะ มันเร็วแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ รถมันเร็วอยู่แล้วครับ รถใหญ่มองไปเหมือนช้านะ แต่ไม่ช้านะครับ ดูที่ไมล์ได้ว่ามันเร็วแค่ไหน
สี่สิบ
อืม ก็สี่สิบก็เร็วอยู่แล้ว ล้อมันตั้งใหญ่เนาะ
เบรกปะเนี่ย
เบรกแล้วเนาะ เหยียบคลัตช์ด้วย รอรถ กลัวรถมันสวนมาเนาะ สี่แยกครับ เกียร์สาม ปลดเกียร์ว่าง แล้วก็ดันมานี่นิดหนึ่ง อ่า แล้วก็ อ่า นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
เออ นั่นแหละมัน ไป ไปเลย ไปช้าไป ไม่ดับหรอก เครื่องขนาดนี้ไม่มีดับครับ ไม่เหมือนรถกระบะครับ
เออถ้ากระบะเกียร์สามดับแล้วเนี่ย
ดับ แต่คันนี้ไม่มีดับหรอก มันใหญ่ เนี่ยมีปู้ด้วย เอ๋ท่อหอนเลยครับ เป็นงานครับเป็นงานครับ
จอดบ้านพี่สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ปลดเกียร์ว่างเลย มันจะถึงแล้ว นี่ครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วย ตั้งลำไปนู่นนิดนึง ขยับไปนู่นนิดนึง เดี๋ยวกูจะตกร่องนะรถมันใหญ่ ใช่ เออ นั่นแหละ โอเค
โอ้ย
เลี้ยวเลยครับ เนี่ย เป็นด้วยเนี่ย ธรรมดาเนี่ยปล่อยไปคันเรื่อยๆ ไม่ดับหรอก เห็นไหม ไม่ดับ
มันก็ขับง่ายอยู่นะ
ง่ายสิ ง่ายกว่ากระบะเยอะ แค่ยังไม่ยังไม่เข้ากับมันเฉยๆอีกสักหน่อยก็แน่นแล้ว
เออ
แต่ว่าพยายามกะว่าความกว้างของรถอะกลัวกิ่งไม้กิ่งอะไร
อันเนี้ย กลัวตรงเนี้ย
ขยับไปนู่นนิดนึง เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์สอง ถ้าเข้าซอยแคบเงี้ย
ที่สองเหรอ
เบรก มาขยับเออ ตีพวงมาลัยก่อนก่อนค่อยปล่อยคลัตช์เลี้ยวเลย ได้แล้วครับ เลี้ยวได้เยอะมากลูกครับมันเหมือนโอ้ยเบาๆว่ะลูกเออเบาๆลูก
เออ จ้ะพ่อ
ไปป่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ซอยแคบก็เข้าได้ครับผม
เฮ้ยเก่งจังเลย
เป็นไงคอมเมนต์ด้วยนะพี่น้อง เงียเก่งมากไม่นานครับ ไม่นานจะเป็นโชเฟอร์อีกคันหนึ่งคันนี้แหละครับ จะเป็นตัวจริงของคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะซื้อคันใหม่มาครับ เห็นว่าพูดคันใหม่อย่าว่าขี้คุยเด้อผมเอาจริงเด้อ โอเคครับพี่น้องวันนี้แค่นี้พอวันหลังก็ติดตามเอานะครับ จะให้ขับพรวนดินครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ